มาดูตัวอย่าง projectile กันต่อนะครับ ชุดที่ 5ในตัวอย่าง 16 จากแนวราบยิงปืนใหญ่จุด A ทำมุม 37 กับแนวราบจุด A อยู่สูง 260 เมตร ลูกปืนผ่านยอดเขาได้พอดี จงหาความเร็วต้น U ความสูง h ระยะทางแนวราบ <coughs> แล้วก็มาไล่เลยนะครับ ข้อนี้เราก็ไล่จากจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ A นะครับ แล้วก็ไปไหนมาตรงนี้ D ก็แล้วกัน A C ก็ได้นะC อันนี้ B นะครับก็คือ AC นะครับ ก็มาดูเหมือนเดิมนะครับ ไม่สนใจโค้งสนใจเส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ SX SY นะครับเราก็เริ่มเลยนะจาก A มา C ก็อันแรกเลยพิจารณา AC A ไป C นะครับ เราได้ SX แกน x มาดูแกน x SX เท่ากับ UXT มาแยกกันก่อนเวกเตอร์ U ตัวนี้ไม่ใช้ เป็นอะไรครับ UX UX ก็คือ R cos 37 นะครับ UY ล่ะ UY คือ R sin 37 โอเคนะครับ ก็แทนลงไปโจทย์ติด R ก็ใส่เลยได้ R เพราะฉะนั้นก็ได้ R เท่ากับ <coughs> U ทราบไหมไม่ทราบติด U U cos 37 องศาคูณ T T ตัวนี้เขียนห้อยไปนิดหนึ่ง TAC นะครับสมการที่หนึ่งสมการที่หนึ่งทำอะไรไม่ได้ก็ไปต่อเลยแกน y แกน y สูตรเลยครับ sy เท่ากับ uyt บวกเซน2 gt กำลัง2อย่าลืมนะคิดเหมือนแนวดิ่งงั้นแกน y ตอนนี้ sy นะครับ sy ลง uy ขึ้น ก็เป็นเท่าไหร่ครับลบ260 เท่ากับ u sin 37 องศา t บวกเศษ1 2 g เท่าไหร่ลบ10ใช่ไหม g ลงลบ10 t กำลัง2นะครับ g ที่ลงนะครับ เพราะฉะนั้น จาก1และ2ก็แก้อะไรไม่ได้เหมือนเดิม ติด3ตัวแต่มี2สมการเพราะฉะนั้นก็ไม่ออก ก็ไม่ออกก็ไม่ออกมาทำยังไงต่อ เราก็มาดูทำอะไรได้บ้างอย่าลืมนะโจทย์ฟิสิกส์ไม่ได้เอาอะไรมาถามเอาที่เรียนมาถาม งั้นเราจะมีอีกอันหนึ่งที่เราจะรู้ก็คือตัวนี้ไง นี่คือ ตัวสำคัญตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณา A มา D ก็แล้วกัน A ไป D ก็พิจารณา AD นะครับพิจารณา AD รู้อะไรเอ่ย พิจารณา AD เขาให้อะไรมา ให้ตัวนี้ 1920 เป็นครึ่งหนึ่งนะเป็นครึ่งหนึ่งของพาราโบลา เพราะฉะนั้นเราก็รู้ละรู้ระยะ AD ละรู้ AD รู้เซตาละก็สูตรลัดเลย ใช้สูตรลัด มีตัวเดียวที่ไม่รู้คือ u นะครับเพราะนั้นใช้สูตรลัดก็คืออะไรครับ Sx maximum ใช่ไหม เท่ากับ เหมือนเดิมนะครับ Sx max รู้นะครับ เป็น u กำลังสอง ตอนนี้มาดูเป็นมุม37คุณจะใช้ sin 2เซตาก็เป็น sin 74ลำบากก็ต้องเป็นอะไรครับ2 sin 37โทษที2 sin เซตา cos เซตาส่วนอะไร ส่วน g นะครับก็ได้เท่าไหร่1920คูณ2นะครับ1920คูณ2 u กำลังสองเราถาม เป็นคูณกับ2 sin 37 3ส่วน5 cos 37 4ส่วน5ทั้งหมดส่วน10ขอรวบเลยแล้วกันนะครับเลขลงตัวนะครับได้ u เท่ากับ200เมตร ต่อวินาที ได้มาแล้วนะครับ ไปต่อนะครับ ตอนนี้เอาไปทำไหนแทนใน2ใช่ไหม ขอข้ามมา ขอจัดการนี้ก่อน สลับหน้าแล้วกัน ต่อไปนะครับ ต่อเลย แทนลงใน2แทน u ลงใน2ลงในสมการ2เป็นอะไรเอ่ย เพราะนั้นจาก2เราก็จะได้ เท่าไหร่ครับ ลบ260ขอเปลี่ยนสีก่อน ลบ260เท่ากับ3ส่วน5คูณ200คูณ t ลบ5 t กำลัง2จัดใหม่เป็น t กำลัง2ลบ 24t ลบ52เท่ากับ0แยกวงเล็บเป็น t ลบ26กับ t บวก2นะครับ เท่ากับ0เพราะฉะนั้นได้แล้วเพราะนั้นใช้ค่า t เท่าไหร่ t ใช้26วินาที โอเคนะ t เท่ากับ26ตอนนี้ครบหมดแล้วก็แทนลงในไหนครับ แทนลงใน1นะครับ แทนทุกค่าเลย ก็จะได้1ก็คือ r ที่โจทย์ถามเพราะฉะนั้น ก็จะได้ r เท่ากับ u cos 37 u เท่าไหร่200 cos 37 cos 37 4ส่วน5 t 26นะครับ ก็เป็นเท่าไหร่5 1 40นะครับก็เป็น26คูณ4คูณ40ได้4,160ค่า r ได้4,160 โอเคนะ หน่วยนะครับ หน่วยเมตรนะครับ หน่วยเมตร อ่ะ โอเค สองอันละ ต่อไปมาดูอันไหน คำถามที่ 3 รูปนี้เลยคำถาม 3 คำถาม 3 ถาม h ถามนี้ เราก็มาดูรูปนี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูแค่นี้นะครับ ตัวนี้อะไรเอ่ย ระยะนี้ 260 เมตร ครูก็เขียนระยะนี้ ตัวนี้คืออะไรนั่นเอง ตัวนี้คือ sy maximum ของพาราโบลาลูกนี้ <coughs> งั้นหา h ก็ได้จาก sy maximum บวกอะไรครับ 260 นะครับ เท่ากับ h ที่โจทย์ถามนะครับ ก็เป็นสมการเพราะนั้นเราก็จะหา sy maximum จากสูตรลัด สูตรลัดอะไรเอ่ย sy maximum เท่ากับ <coughs> u กำลังสอง sin ยกกำลังสองเซตาส่วนเท่าไหร่ ส่วน 2g อ่ะก็แทนเลยเพราะฉะนั้น sy maximum ก็เท่ากับ 200 คูณ 200 กระจายไปเลยนะครับ เท่าไหร่ครับ sin 37 ใช่ไหม3ส่วน 5 คูณ 3ส่วน 5 แล้วทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่ ส่วนด้วย 2g ก็คือ 2 คูณ 10 โอเคนะก็ไล่ไปทีละตัวนี่ 10 นะครับ 5 1 5 2 5 1 5 4 10นะก็ได้ 80 คูณ 9 นะครับ ก็ได้ 8 9 72 720 เมตร 720 เมตร เพราะฉะนั้น h ที่โจทย์ถามก็เท่ากับ 720 บวกเท่าไหร่ บวก 260 นะครับ ได้เท่าไหร่ 980 เมตร อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ดูต่ออีกข้อหนึ่ง ข้อนี้ต้องการให้รู้ผลของแรงต้านนะครับ มีแรงต้าน มีแรงเพิ่มอีกแนวหนึ่ง ก็มาดูรูป เครื่องบินบินแนวระดับ บินนี้แล้วกัน สูงเท่าไหร่ครับ 2,000 เมตร 2,000 เมตร 2,000 เมตร ความเร็ว 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมง UX 361 เปลี่ยนกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตร แต่วันนี้เอา 3.6 หารก็ได้ 100 เมตร UY เป็น 0 นะครับ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ จุดสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ โค้งมานะครับ แต่ข้อนี้พิเศษตรงไหน มีแรงต้าน F ต้านอยู่แนวนอนนะครับ เท่าไหร่ครับ 70 นิวตัน กระทำต่อจรวดนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้แนวดิ่ง แนวดิ่งเป็น G เหมือนปกตินะครับ เพราะนั้นมาดูพิจารณาแนวนอน แนวแกน x AX ไม่ใช่ 0 หาจากซิกมา F เท่ากับ ma เอาห้อย x เข้าไปเป็น 70 มวล 10 ได้ ax เท่ากับ 7 เมตรต่อวินาทีกำลังสองได้แล้วก็มาพิจารณาทั้งสองแกนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือ sy อ่ะ uy ให้แล้วใส่ให้แล้วนะ sx โจทย์ถาม ก็เริ่มเลย เริ่มที่แกน x แกน x แทนที่จะเป็น sx เท่ากับ uxt เป็นสมการมีความเร่งแล้วนะเป็น ux คูณ t บวกเศษ1 2 ax t กำลัง2ก็ได้ sx นะครับ ได้ sx ที่โจทย์ถาม ux เท่าไหร่ ux 100 ติด t บวกเศษ1ส่วน2นะครับ แรงต้านไปทางซ้ายตามรูปนะครับ เพราะนั้นต้านความเร็ว เพราะนั้นความเร็ว ux จะต้องลดลงก็ต้องเป็นลบ เท่าไหร่ลบ7แล้วก็เป็น t กำลัง2มันก็ติดเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน เราก็ไปอันไหนต่อแกน y sy เท่ากับ uyt บวกเศษ1 2เป็นแนวดิ่ง ความเร่งคงที่ g นะครับ ก็แทนเลย ตอนนี้ uy เป็น0นะครับ sy เท่าไหร่ 2,000 ตัวนี้เป็น0เศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นพอ uy เป็น0ก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมาย 10 t กำลัง2นะครับ ก็ได้นะครับ ก็เอา2 4,400นะครับ ก็ได้ t กำลัง2เท่ากับ400แน่นอน t ได้เท่าไหร่ t เท่ากับ20วิ เอาไปทำอะไรครับ แทนลง1เพราะนั้นจาก1ก็ใส่เข้าไป ก็จะได้ sx เท่ากับ100คูณ20ใช่ไหมบวกเศษ1ส่วน2นะครับอ่ะ1 2ลบ7 10คูณ10เป็นเท่าไหร่ครับ 2,000 ลบ2 1 2 5 50 10หรือ20ที20โทษทีอ่ะไม่แก้แล้วนะ20 20 คูณ 20 นะครับ 20 นะ ลืม mark ไว้ก็ลืมทุกทีเลย ที่ 20 ก็เป็นเท่าไหร่ อันนี้ได้ 10 200 1,400 นะครับ 1,400 ลบ 1,400 เมตร เนี่ยได้ sx เท่ากับเท่าไหร่ 600 เมตร ตามรูปเลย โอเคนะ นี่คือคำตอบ เรียบร้อย ครบหมดแล้วเพราะฉะนั้นจำหลักการของตัวนี้ไว้นะครับ ความเร่งตัวนี้เดี๋ยวจะมีโจทย์ที่มีความเร่งแนวแกน x นะ แนวแกน x โอเคนะครับ